เผื่อพี่ชอย
เผื่อพี่ให้ขวดนึง
มาดามมิ้วติดคุมตอนนี้มันไม่ใช่เย็นธรรมดานะเย็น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  เย็นเย็น มาดามมิ้วสวัสดีครับ
มาเล่นข้างสระเดี๋ยวถีบลงสระให้
อย่ามาเกอะอย่ามาจ่องแจง
มาจองแจง
มันมา
เอ้าไอ้ปุ๊ก
มานี่มานี่นั่งลงนั่งลงอ้าวก็มาดิ
อ้าวอ้าว เฮ้ย
สวัสดีครับ
รถ
ก็มาดิอ้าว
รถมึงอ่ะรอไปนะ
จับมือจับมือนี่
คืนนี้จับมือครับ
มานี่มานี่มานี่เร็วเร็ว มานี่มานี่จับมือจับมือจับมือ นี่
ไอ้พวกก็ทำได้ ไอ้พวกก็ทำได้
ไอ้ปุ๊ก มึงไปซื้อถุงยางทำไม
ตายมึงตายอะไร
มึงไปซื้อถุงยางทำไมไอ้ปุ๊ก
อ้าวปุ๊กซื้อถุงยางทำไมอ่ะ
ซื้อถุงยางทำไม
ไม่ได้ยินใช่ไหม
กี่วันแล้วก็
โยนนี่ลง
วันนี้ตอนเย็นดึก
แบบมอง เดี๋ยวให้พ่อก่อนดึกๆว่านี่
ได้ ทุกคนอย่าดังนะเขาจะอยู่ที่
เฮ้ย อย่าอยู่ใกล้พวกนี้พวกนี้มันร้าย
ไม่เป็นไร
พอของมันเป๊ะก็แล้ว
เขาเป๊ะเขาอยู่กับหนูเขาเป๊ะแล้วตอนเนี้ย เอาสิเอาดิถ้าไม่อยู่ฝั่งนี้จะบอกเน็ตไม่ต้องมายุ่งอย่ามาจำเสียงเลยนะเน็ตถ้าตรงนี้ไปเอาสิอยู่ฝั่งใคร นั่นเห็นไหมเน็ต นะลูกน้องคุณอยู่กับผมแล้วนะครับคุณเจตริน
ไอ้ปุ๊ก
คุณจักริน
มึงทำอะไรไว้เมื่อคืนไอ้ปุ๊ก
อ้าว รายการ แบ่งทีมแล้ว
ไม่ออกตัวอย่างเงี้ยแม่กลัวเราสองคน
เดี๋ยวมานี่ก็ได้ เสร็จแล้ว บอกพี่จอยไม่ต้องรีบนะพี่บอลรออยู่
มีใครก่อนพี่บอลใครก่อนอ๋อเหรอ
เพื่อนพี่จอย
โอเค เดี๋ยวลงปะ
โอเค
บ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวขอลงก่อนนะคะ ลงยังไงวะ